สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนจิ๊บ วสุยกให้ภรรยาทั้งเงินสดรถหรูร่วมหนึ่งร้อยล้านบ้านของจิ๊บ วสุแสงสีแก้วฉายาเอลวิส เพรสลีย์เมืองไทยเป็นของบรรพบุรุษตกทอดกันมาประมาณเจ็ดสิบปีซึ่งต้นซอยเป็นคอนโดของที่บ้านและยาวเข้าไปในซอยมีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณหกไร่ที่มีมูลค่ากว่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านจากประตูรั้วเปิดเข้าบ้านมาจะเป็นโรงจอดรถหรูนับสิบคันแต่ถ้าเข้าสู่ตัวบ้านจะพบกับถ้วยรางวัลและเหรียญรางวัลมากมายส่วนบริเวณบ้านร่มรื่นไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่และศาลากลางสระบัวที่เป็นสถานที่พักผ่อนตั้งแต่เด็กๆเห็นแล้วบอกเลยว่าไม่ใช่รวยเล่นๆเพราะล่าสุดใจป้ำถึงขนาดยกที่ดินในกรุงเทพให้สาวจ๊ะจ๋า พริมรตาเอาไว้ปลูกต้นไม้ดอกไม้ตามใจชอบอีกด้วยทั้งคู่เคยได้ออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์ชีวิตรักที่แม้อายุห่างกันถึงสิบหกปีก็ไม่เป็นอุปสรรคใดๆกลับยิ่งมีโมเมนต์ความหวานเพิ่มมากขึ้นทุกวันสำหรับจิ๊บ วสุที่ยอมรับตรงๆเลยว่าอายุปาเข้าไปห้าสิบห้าปีแล้วจนจ๊ะจ๋ายังแซวว่าอายุน้อยกว่าแม่แค่สามปีเองเป็นเพื่อนแม่ได้เลยจ๊ะจ๋ากล่าวอีกว่าทีแรกก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมพี่จิ๊บหน้าเด็กแต่เมื่อได้เห็นการใช้ชีวิตของเขาก็รู้ว่าเป็นผู้ชายที่ระเบียบมากท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก World News ขอบคุณครับ